สวัสดีค่ะตะมุตะมิกินเที่ยวนะคะทริปนี้จะพาคุณไปเล่นน้ำชุ่มฉ่ำนะคะ ก่อนที่จะถึงฤดูหนาวนี้นะคะ หน้าฝนนี้เราจะไม่พลาดที่ชะอมค่ะทริปนี้นะคะจะมีเล่นน้ำเล่น zipline แบบตกน้ำเปียกปอนนะคะ น้ำใสๆเขียวๆกันเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าที่นี่น้ำใสมากเลยค่ะทุกคนไปค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าเราอยู่ที่ไหน จะไปลงทะเบียนข้างหน้านะจ๊ะ เสร็จแล้วรถทุกคันจะต้องทำไมนะ ผ่านน้ำใช่ไหม เหมือนคลองมะเดื่อ เราอารมณ์ feel คลองมะเดื่อนะคะว่าให้ขับตรงๆไปอย่างเนี้ย ค่ะที่นี่ก็คือบ้านสวนนารายาณีนะคะทุกคนเมื่อมาถึงนะคะขับรถข้ามผ่านน้ำไปเสร็จเราก็ไปหาที่จอดก่อนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราอะขอเข้าไป survey ก่อนแต่ด้วยความว่าขอเข้าไป survey ปุ๊บทุกคนเราติดใจในบรรยากาศก็เลยลงหลักปักฐานคืนนี้นะคะแล้วก็รอสมาชิกที่มานะคะว่า คืนนี้เราจะค้างแรมที่นี่กันนะคะเป็นเวลาสองวันหนึ่งคืนค่ะทุกคนดูบรรยากาศสิคะจะไปได้ยังไง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ มาอยู่ที่ ชะอมดูข้างหลัง ใครเคยมาที่นี่บ้าง เราเพิ่งมาครั้งแรก เดี๋ยวไปข้างหน้าก่อนนะคะ เพราะว่ามาเลือกที่แล้วติดใจ ขอไปจ่ายตังค์ก่อนนะ นู่นสิอ่ะเราอยู่ตรงนั้นเห็นไหมทุกคน
อันนี้ครับเชิญอันนี้อะไรนะครับ
ค่ะ อันนี้ถุงขยะค่ะอันนี้คืนบัตรก่อนออกค่ะ
ครับ ครับ
แถมถุงขยะให้ด้วยนะจ๊ะ
แล้วที่ทิ้งขยะตรงไหนครับหลังจากรวมแล้ว
อ๋อมันจะมีจะมีบ่อบ่อบ่อวงบ่อซีเมนต์นะคะอยู่ด้านหลังห้องน้ำ
โอเค
ทิ้งขยะตรงนั้นค่ะ
ครับ สองคัน
สองคันสี่สี่ท่านใช่ไหมคะ
สี่ท่าน
สี่ท่านค่ะ
สี่ท่าน
หกร้อยสี่สิบ
สี่ท่านก็หกร้อยสี่สิบ
ก็คือที่นี่ใช้ไฟพัดลมได้
ทอนสามร้อยหกสิบ
ได้ค่ะ
ต่อ
ค่ะ
แต่ถ้ามีแอร์มาเองก็คือต้องถ้าถ้าถ้ามีไฟมาด้วยคือแบตเตอรี่มาด้วยก็คือไม่ได้เสีย
ปลั๊กไฟ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีก็คือต้องเสียค่าค่าแอร์สองร้อยบาท
ครับ ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อีกคันก็มีคันเราก็มี
ค่ะแต่ไม่ได้อันนี้นะคะ
ศูนย์ หวยเพิ่งออกเลยนะคะ
ในใบ
นี่ ที่นี่ มีค่าจอดรถ
หนึ่งคืน
ยี่สิบบาทต่อครั้ง
หนึ่งคืนสี่ท่าน
จะนอนกี่คืนก็ได้เหรอคะ
อ๋อคืนเดียวค่ะ
คือละยี่สิบบาท
อ๋อ คืนละยี่
คืนละร้อยห้าสิบค่ะ
ไม่ไม่เป็นค่าจอดรถ
ค่าจอดรถยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ
ค่าจอดรถยี่สิบบาทนี่คือคือคืนได้
อันนี้เมนูอาหาร
ทำไมถึงมีค่าจอดรถ อันนี้ถาม
เอามัน เผื่อลูกค้าไปแบบว่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
อ๋
อ่าปุ๋ยหญ้า
ชำรุดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ค่าบำรุงรักษา
ดีแล้ว ผมว่าดีแล้ว
ใช่ค่ะ
หญ้า
ค่าปุ๋ยให้เร่งหญ้า
ค่ะ
อืม
ช่วยกันใส่ปุ๋ย ไม่งั้นเหยียบ
เว้ย
ความสะดวกลูกค้าด้วยเพื่อความสะดวกลูกค้าด้วยเอารถไปจอดใกล้ๆ
ย่ำกันอย่างเดียว
ได้
นะ
ดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนารายาณีนะคะชะอมแก่งคอย เราดูจากรีวิวมาแล้วเราชอบ นี่เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนคลองมะเดื่อเลยเนาะใช่ป่ะ ป่ะตอนนี้มีสะพานแขวนให้เราไปข้ามไปก่อนค่ะ
นี่คือบรรยากาศด้านหน้าของสวนนารายาณีนะคะทุกคน ก็ชมบรรยากาศด้านหน้าไปพลางๆก่อนที่เราจะเดินกลับไปที่รถนะคะ
เรามาคนอีกแล้วดูสิ แต่มีต้นไม้ใหญ่คนคนดีตรงนี้แหละ แล้วก็รีวิวห้องน้ำ ไปในตัวเลยนะคะเขากำลังปรับปรุงห้องน้ำนะคะทุกคนนี่ห้องน้ำก็จะเป็นบล็อกๆแบบนี้คือ แบบนี้นะข้างใน มันก็จะเป็นห้องอาบน้ำและห้องสุขาลงสู่ใน ที่เดียวกันเอกลักษณ์ของเขาก็คือ เป็นแท่งๆแบบนี้นะคะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ที่รักทั้งสองคน
ผมว่านี้น่าจะได้
เมื่อพี่ๆมาถึงนะคะ ก็ตามธรรมเนียมเลยค่ะ set up camping กันค่ะ
เราเจอกันไม่ค่อยบ่อยเลยนะคะคุณพี่
อ๋อสวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีค่ะเราเจอกันไม่ค่อยบ่อยเลยนะคะคุณพี่
เออไม่เจอมานานมากแล้วนะคะ
ไม่เจอกันนานมากนะคะ
ใช่
เจอกันไปเจอกันมาคุณน้องหน้ากลมมากเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปด้านหน้านะคะ เพื่อซื้อของที่ขาดนะคะทุกคนก็ถือโอกาสรีวิวเส้นทางด้านหน้าที่เราขับรถผ่านให้ทุกคนดูนะคะ นอกจากสะพานแขวนแล้วจุดตรงน้ำตรงนี้นะคะ ก็สวยนะคะเป็นอีกจุดหนึ่งสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ แล้วก็น้ำใสมากด้วยนะคะทุกคนพรุ่งนี้ก็คงจะมาเล่นน้ำตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะบอกว่าจุดที่นี่นะคะกับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหัวอ้อบวกเพิ่มอีกคนละสิบบาทก็คือค่าจอดรถนะคะ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อหัว ถือว่าคุ้มนะคะทุกคนบรรยากาศดีนะคะ น้ำใสค่ะ อากาศเย็นค่ะ นี่ก็คือจุดด้านหน้าของสวนนะคะ มีจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะทุกคนไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ไปเล่นน้ำกัน ไปแล้วก็ไปเล่นน้ำ
สาหร่ายด้วยสาหร่ายปะ สาหร่ายโล
หาลายอะไรเสร็จย่า
เล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะคะทุกคน เล่นน้ำแบบไหลลงมากับสายน้ำได้เลยนะคะ ที่นี่ฟินมากจริงๆค่ะทุกคน คืนนี้ก็พอก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเตรียมปาร์ตี้คืนนี้ดีกว่าค่ะ
อันนี้เตรียมเมนูพรุ่งนี้
ข้าม step เจ็บไปเลยนะ
เมนูในค่ำคืนนี้ก็คือปีกไก่ชุบแป้งทอดค่ะทุกคนของบ้านเก๋นะคะ ฟินไปเลยอร่อยมากทอดร้อนๆกรอบๆ
กับข้าวเรานี่เริ่มพัฒนา เหมือนอยู่บ้านไปเรื่อยๆ <laughs> จากอะไรนะคะ
ทีทีแรก minimal minimal
มินิมอลจากซื้อกิน ซื้อกินก่อนซื้อกิน
จะกินไม่อร่อยทำเอง
ซื้อกินอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ลำบากพอ
เขาเรียกมันไม่ได้อรรถรส
เออ
แต่จริงๆก็ไม่ลำบากนะพี่ก็อะไรเนี่ยไอ้มดแดงเลยเหรอ
พูดพูด ไอ้มดแดง ไรดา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 
เอาไฟเท่าไหร่ครับ บอกมาแล้ว
เอาเอาแรงเอาแรง
อ่านี่แรงแล้ว
ฮิฮิกิกี้กิกี้
กี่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 
แล้วก็สเต็กเนื้อฝีมือพี่วีค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน พร้อมพี่วีก็ยังซื้อแหนมเนืองและกับแกล้มอย่างอื่นมาเพิ่มอีกนะคะ บรรยากาศปาร์ตี้ของเราก็เหมือนชาวแคมป์ทุกๆคนล่ะค่ะ พูดคุยสังสรรค์กันไปนะคะ พอได้เวลาถึงเวลาก็เข้าห้องนอน กันนะคะทุกคน ก่อนจะนอนก็ทิ้งท้ายด้วยภาพน่ารักๆของสองหนุ่มก่อนนะคะ
รู้ใจ
อันนี้ซ้อมนะคะพรุ่งนี้เราจะ
วันนี้ซ้อม
วันนี้ซ้อม
วันนี้สุกดิบเลยจ้าพรุ่งนี้วันเผาจริงค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ยามเช้าเราถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆของลานที่นี่มาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ร่มรื่นมากเลยนะทุกคน แถมยังน้ำสีฟ้าๆอีกนะคะ บรรยากาศที่นี่เหมาะแก่การพักผ่อนมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ไกลกรุงเทพนะคะทุกคน สมาชิกตื่นครบแล้วนะทุกคน กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะ เช้านี้เราหุงข้าวนะคะ จากหม้อจิ๋วของเรานะคะทุกคน สนใจเราปักตะกร้าไว้ให้นะคะ วันนี้เกดทำผัดกะเพราเนื้อนะคะทุกคน ส่วนบ้านพี่วีค่ะ ก็ทอดไข่เจียวอร่อยๆให้เรานะคะ มื้อนี้กับข้าวของเราก็จะเป็นกะเพราเนื้อไข่เจียว แล้วก็ตามด้วยต้มเล้งนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะทุกคน พอทานเสร็จนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะไปเล่นน้ำกันอีกรอบนะคะ ก่อนกลับนะคะทุกคน
เต้นเต้นนี่นะจ๊ะทุกคนมีข้าวร้อนๆ กับ เอาเปิดฝาหม้อหน่อยค่ะที่รัก ต้มเล้ง ไข่เจียวกะเพราแล้วนั่นเจ้าเป่าตุ้ง แต่เด็กนี่เป่าตุ้งเลียปากแล้วเป่าตุ้งกินข้าวก่อนคนอื่นเลย เช้านี้ก็ เล่นน้ำก่อนกลับสักนิดนึงเนาะ
หนึ่งสองสาม
พี่สาวกำลังถ่ายรูปเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
ตุ้มตุ้ม
ไม่ได้ยัง
ได้ได้
ผู้ทดลอง zipline ของเรานะคะ ก็จะเป็นใครไปได้นอกจากคุณผู้ชายนะคะ เราก็ให้คุณผู้ชายนะคะ ลงไปเล่น zipline ให้เรานะคะ วัดระดับน้ำให้นะคะ ว่าเป็นยังไงน่ากลัวไหมนะคะทุกคน
เครื่องมัน โอ้ยน้ำโคตรใสเลย
ว่ายมา
แล้วนี่ก็คือบรรยากาศใต้น้ำของ
ถ้ามึงกินก็ว่ายเข้ามาเลย
จุดน้ำลึกที่เล่น zipline นะทุกคน ถ้าทางที่ดีก็คืออยากให้สวมใส่ชูชีพนะคะ ไปดูบรรยากาศใต้น้ำกันค่ะทุกคน
ก็ใส่ชูชีพก็ลงได้
แล้วเราก็ตามไปติดๆค่ะทุกคน เก๋ก็ลงไปเล่นกับเขาด้วยนะคะ ครั้งนี้สนุกสนานมากเลยค่ะทุกคน
ลึกไหม ว่ายมาได้เนี่ยว่าย
เดี๋ยวมาก
ไม่เสียวหรอกพี่มันตี้เตี้ยๆมาพี่เปิ้ล
พูดตื่นเต้นดิวันนี้พี่เปิ้ล
มันไหม เอาอีกไหม
ไหนมันต้องรอ
สรุปพี่เปิ้ลไม่ยอมเล่นนะคะทุกคนแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็กลับมาใส่อยู่ชุดเดิมไม่ยอมลงน้ำเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะลากพี่เปิ้ลไปเล่นน้ำด้านหน้านะคะก่อนจะไปเก๋ขอไปเล่นน้ำที่บ่อนี้ก่อนแต่เดี๋ยวสำหรับเก๋แล้วเนี่ยน้ำลึกเกินไปนะคะ
อุ้ยน้ำเย็นมาก โอ้ยขาไม่ถึงสัตว์ตัวยาวขนาดเนี้ย
ขอใส่ชูชีพเล่นนะคะทุกคน
ไม่ไหนก็ถ่าย
ดูปลามาหาพี่หน่อย
นั่งนิ่งๆเนี่ยมันก็มา
เฮ้ยทุกคน เออมาแล้วมาแล้ว น้องปลา
เราพากันไปเล่นน้ำด้านหน้าอีกจุดหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ
โอเคแยกกันแยกแม่อะไรกัน
จุดด้านหน้าก็น้ำใสเหมือนกันนะคะทุกคน
แล้วก็จับตาเรา น้ำใสมากขอบอก
สรุปทริปนี้นะคะทุกคนเราอยากบอกคุณว่าถ้าใครที่ชอบกิจกรรมทางน้ำเล่นน้ำนะคะ มีจุดเล่นน้ำให้เล่นหลายจุดไม่ว่าตรงหน้าที่พักของคุณเอง ตรงจุดที่เป็น zipline นะคะทุกคนแล้วก็จุดด้านหน้านะคะ หรือว่าคุณอยากดำน้ำดูปลานะคะ เอา snorkel มาดำแบบคุณผู้ชายนี้นะคะ ก็มีปลานะคะอยู่ในน้ำเยอะเหมือนกันนะทุกคน ต้นมะละกอด้านหลังนะคะ สามารถสอยลงมาทานได้นะทุกคน เจ้าของสวนอนุญาตนะคะทุกคน ทริปนี้ค่ะตะมุตะมิกินเที่ยวก็ขอ ฝากทริปนี้ไว้นะคะ เผื่อใครสนใจตามรอยเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามเราแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปเราจนจบนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆของเราเพียงกระป๋องละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเองค่ะ สเปรย์กันน้ำ นะคะ เราจะได้มีแรง มีกำลัง มีทุนในการพาไปเที่ยวต่อไปค่ะ
สเปรย์กันน้ำบล็อกเกอร์ที เมื่อพ่นลงที่วัสดุที่ต้องการปกป้องแล้วสามารถกันน้ำ กันโคลน กาแฟ น้ำหวาน สารเคมี ได้ทั้งหมด เปรียบเทียบเก้าอี้ camping ที่พ่นสเปรย์ ส่วนที่พ่นน้ำจากลิงเหมือนบนใบบัว มาทดสอบแบบโหดๆเลยก็แล้วกัน จุ่มทั้งตัวในทะเลไม่เปียกเลยใช่ไหมล่ะ พ่นครั้งเดียวทนนานมากกว่า สิบสอง เดือน ใช้ได้กับผ้า หนัง พี วี ซี โดยไม่มีผลกับผิววัสดุ จะใช้กับรองเท้า กระเป๋า หมวก tent อุปกรณ์ camping ได้หมด หาซื้อแล้วได้ที่ฟู้ดแลนด์ ลาซาด้า ช้อปปี้นะจ๊ะ
เขียวดีจัง ฟ้าเลย